ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำมาตัวเลขนะครับจับคู่ 2 ตัวบนล่างนะครับนำให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอแนะนำสูตรนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ยังไม่ เข้ามาเพียง7 งวด 8 งวดนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตัวเลขของเรานะครับ การคำนวณนะครับ เลขที่ออกมานะครับก็ 907 นะครับ ล่าง 99 นะครับ เราใช้ 7 นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็ 10 ล่างนะครับ7บวก9นะครับ ได้มาที่เลข 6 นะครับ6บวก6คงที่นะครับ ได้มาที่เลข 2 ลดแต้มคือเลข 1 นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็ใช้ หลักหน่วยล่างนะครับ ยกมานะครับเป็น 9 ลดแต้มก็เป็น 8 เป็น 7 นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับคือ 906 ล่าง 71 นะครับ เราเข้าที่ 71 นะครับ และต่อมานะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับ6บวก7นะครับ6บวก7เราก็ได้มาที่เลข 3 นะครับ3บวก6เราก็ได้ 9 และ 8 นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ก็เป็น 1 นะครับ ยกมาก็ลดแต้มมานะครับ เป็น 0 เป็น 9 นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ 019 ล่าง 65 นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เข้ามาที่ 903 นะครับ เราเข้าที่ 03 นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ 72 นะครับ 272 ล่าง 09 นะครับ และต่อมานะครับ เราก็ได้มาที่ 287 นะครับ ด้านนี้เราได้มาที่ 987 นะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือ 872 ล่าง 30 นะครับ เราเข้าที่ 72 นะครับ และต่อมานะครับงวดที่ 605 นะครับ ล่าง616 นะครับ เราเข้ามาที่ 05 นะครับ ก็ เดินดีนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับนี่ก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ 62 นะครับ เข้ามาที่ 62 นะครับ และต่อมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มาที่ 621 นะครับ ส่วนด้านนี้ได้มาที่ 210 นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ 453 ล่าง 11 นะครับ มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับตัวเลขของเราก็เหมือนเดิมนะครับ3บวก1นะครับ3บวก1เราก็ได้มาที่เลข4นะครับ4บวก6คงที่นะครับเราก็ได้มาที่เลข0นะครับลดแต้มมาเป็นเลข9นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข1นะครับ แล้วก็ยกมานะครับ1ลดแต้มก็เป็น0เป็น9นะครับ ตัวเลขมาก็รู้สึกว่า ได้คล้ายกันนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับในจับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับเผื่อชอบก็ลองเอามาพิจารณาดูนะครับตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับเผื่อชอบนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ได้มาที่41นะครับ41แล้วก็40นะครับ49แล้วก็01 09นะครับแล้วก็0099นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็จัดไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับเผื่อมีตัวเลขดีๆก็นะที่มาเข้าเป้าของเราก็นะ ก็จัดซื้อจัดหาได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ